เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน วายทวินหวังจะบินเทียมหง ทอง เขาให้แค่นี้ฮะ ให้แค่นี้ ให้แค่นี้
เขาแกล้งผม
เขาแกล้งเขาตั้งใจ
ฮะ
เขาตั้งใจให้พี่ร้องอ่ะ
ตั้งใจไหม
นี่ดีนะเขาไม่มาเก็บไมค์ไปเลย
เหรอ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับมาแล้วขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะในวันนี้
เดี๋ยวขอเก็บภาพความประทับใจนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกัน
ขอบคุณไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้าแล้วกันครับนะครับ เธอคือดวงใจโอ้โห ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะครับงานในวันนี้
ครับ
ขอบคุณมากครับน่ารักจังเลย ขอบคุณครับ ฮะเราชาติหน้า ชาติหน้าไม่ใช่งานหน้าโอ้โห อ่ะถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะครับทุกคน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่ามาตรงกลางเลยจ้ะเบียดกันหน่อยนะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับขอแรงทุกคนเลยนะครับ ไหนๆเรามารวมใจกันตรงนี้แล้วนะครับให้กำลังใจน้องกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวขอเก็บภาพความประทับใจไว้ ในงานนี้อีกสักงานหนึ่งครับ ตากล้องพร้อมพี่น้องทุกท่านแม่ทุกท่านพร้อมครับ นับ 1 2 3 ชูมือขึ้นมาสูงๆครับ 1 2 3 ชูมือ อีกสักครั้งครับ 1 2 3 ชูมือ
ดังๆ
อันนี้เป็นภาพนิ่งหรือภาพอะไรครับเนี่ย
เป็นภาพมีชีวิตนะฮะ
ภาพมีชีวิตนั่นก็คือภาพ